สุขสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะอนุโมทนาบุญสาธุแด่อ่าญาติธรรมเนาะที่มีจิตเมตตาได้นำอันข้าวสาร และปลาทูเนาะแล้วก็มีกะหล่ำปลีแล้วก็มีมันหลายอย่างหลายแมวที่ร่วมบุญมาบัดเดี๋ยวนี้ที่หมู่บ้านหมู่เรือนเฮากำลังกักโตอยู่นี่ก็มีน้ำใจสู่เจ้านี่เนาะ ที่อ่ามาฮอดมาถึงแด่หม้องนี้ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นน้ำใจจากอ่าตระกูลของอ่าสุเจ้าจะแลเนาะที่มีจิตเมตตาได้นำอันข้าวสารนี่มาร่วมบุญหากระสอบเนาะแล้วก็ปลาทูหนึ่งลังใหญ่ ครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลายหลายเจิงหลายแมวครับผมอันมื้อผู้เช้าเนาะมื้ออื่นต้องเช้าทั้งหมู่เฮาก็อ่าตีนำอันของหม่องนี้ อ่าไปบริจาคไปฮอดถึงแด่บ้านเฮือนที่ยังขาดสนขาดแคลนอยู่ครับผม อนุโมทนาบุญสาธุเด้อครับ ขออวยพรใส่ให้ท่าน อยู่ดีกินหวานให้พ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นภัยเด้อครับเด้อ สาธุครับ สาธุครับ